โดนผีหลอกไป
เอ้าไม่ได้ add tripod มา
ไม่ได้แอดมา
ไม่ได้แอดลืมไอ้เหี้ยช่างมันอันนี้แบบอะไรอ่ะ
กัปตัน
กัตต้นเหรอ
เออ
กัตต้นน่ะเหรอ <laughs> นี่มันแบบแรกที่มันทำให้เราได้รู้จักเกมนี้เลยนะเว้ย
กูขอให้ผี
แบบแรกที่มึงไม่ยอมเล่นกับกูใช่ไหมครับ
ใช่เหรอ กูจำได้ว่า
ไอ้
map แรกไม่ใช่ไอ้มัน
แบบแบบแบบแรกที่ไม่ยอมเล่นเนี่ยที่ไอ้ไอ้มอสนี่หว่าไอ้มอสไม่ยอมเล่น
กูขอให้ผีหน้าประตู
ไอ้นี่ผี ผีเครื่องซักผ้าป่าวะไอ้ที่กัปตันเกมแรกอะ
ทำไมเวลามีใคร
มึงเปิดไอ้คือไอ้เฮียนั่นนี่วิทยุอีกแล้วเหรอ
เออ
<laughs> มึงเปิดทำไม
ที่กูอยากรู้จริงในบ้านไอ้เหี้ยแม่งติดนาฬิกาเยอะขนาดนี้ไอ้สัตว์เอ้ยพ่อมันเป็นเทนไหนสัตว์
<laughs> ไอ้เหี้ย
เออ
อย่าลืมหากระดูกนะกระดูกได้ตังค์เยอะ หากระดูกอย่างพอก็พอแล้วจริงอะ
เก็บด้วยเก็บด้วยมันได้ตังค์
ก็ถ่ายก่อนไง
เออถ่ายก่อนค่อยเก็บ ไม่เห็นชั้นสองไม่เห็น
ชั้นหนึ่งก็ไม่เจอว่ะ
สัตว์เอ้ย
มีห้องว่ะป้อง
เอาแล้ว ไอ้ท็อปวัดอุณหภูมิซิ
เฮ้ยเก้าเก้าสิบหน้าประตูไอ้เหี้ยหน้าประตู
โอเคกูกำลังขึ้นมาชั้นเอ้า
หน้าประตูไหน
หน้าประตูเลยหน้าบ้านเลยเหี้ย
หน้าประตูบ้านเลยเหรอ
ทำไมเข้ามาไม่เจอวะ
เนี่ยเก้า เนี่ยเนี่ย เนี่ยแปดแล้ว
ในชั้นสองคือไม่มีเหรอ
แปดแล้วเก้าแล้ว เนี่ยเนี่ยห้องห้องหน้าบ้านเลยสักที่หนึ่งอะ
ไม่เจอกระดูกอ่ะ
มันไม่ไม่อีเมลไม่ดังเลยปอ
แต่แต่มันหนาวแต่มันหนาว
แต่แปดแต่แปด เฮ้ย
กูเอาวิดีโอก่อนนะเนี่ยมีมีขาตั้งปะ
เอาเกลือโรยดิเกลือโรยดิ
เกลือใช่ไหม
เดี๋ยวกูขึ้นชั้นบนก่อนเวลาหมดยังอ่ะ
ไม่รู้อะ
อันนี้แท็กอโลนปะ
ไม่ใช่กระโลน
เอ้าท็อปขึ้นมากับกูดิ
เฮ้ย
แป๊บหนึ่งกูตั้งกล้องก่อน
ไฟดับ
ไม่มึงยังไม่ชัวร์หรือเปล่า
ชัวร์แปดองศา
ชัวร์ โอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ผีข้างหลังข้างหลังข้างหลังถ่ายรูปถ่ายรูป
อุ้ย อุ้ย
ไม่ทันไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยเอ้ย ทุกเลย
ติดป่ะกูไม่ติดไอ้เหี้ยไม่ทัน
มึงกูจะวางกล้องไว้ตรงตรงนี้ตรงนี้ <laughs> ดูกล้องกู เฉยแม่งอย่างน่า กลัว
Are you here? ยี่ว่าเหยียดพ่อมึงดิสัตว์เหยียด
yes
How are you? What do you mean?
คิวบอกว่าคิวเมื่อกี้
เออ What do you mean มึงจะคิวกูเลยเหรอ
<laughs> What do you mean?
เย็ด แม่ Kill What do you mean Kill
มันไม่เขียนมันไม่เขียน
ผีแม่งเหมือนซอมบี้เลยว่ะตัวเหี้ยเนี่ยกูว่ามันอาจจะไปห้องซ้ายแล้วนะในไอโทรศัพท์มันดังห้องซ้ายอ่ะ
กูไปหยิบ glow stick ก่อน
มันดับแล้วมันดับแล้วสมาติดติดโอเคโอเคยัง
ผ่านแล้วผ่านแล้วที่มันดุจริงเลยผีนี่มันหลังแหล่งปั๊มตังเราจริงเลย
เนี่ยต้องถ่ายรูปไว้ติดดิเฮีย
ถ่ายรูปให้ติดอ๋อตังอีกนะถ่ายศพด้วยไหมไอ้เหี้ยขนาดนี้เลย
เออ ไปส่งก็ได้ตังค์ไอสัตว์
กูว่าเราต้องตั้งกล้องใหม่ให้มันแบบเห็นมุมที่ผีมันยืนเมื่อกี้ปะหรือปะ
ไอ้ท็อปถือกล้องสิกูบอกถือกล้อง
มามามาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
กูถือกล้องอยู่
เดี๋ยวกูดูให้
อุ้ย
ไม่ถือถือวิดีโออ่ะถือวิดีโออ่ะถือกล้องวิดีโออ่ะกูจะกูจะดู spirit box ไอ้ตุ้ยไม่ใช่กูจะดู
กดออฟ
กดออฟเออถือวิดีโอให้หน่อยแล้วมึงก็หันไปตรงหุ่น
ไอ้ปอเข้ามากับกูเลย เข้ามากูเข้ามากู
เดี๋ยวเราวิ่งเจ็ดมาห้าแล้วนะ activity ห้าแล้วนะระวังนะเอ้ย
ไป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 
อี เอ็ม เอส ดัง
เจ็ดแล้วนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่อีกเป็นเท่าไหร่วะ
สมุดเขียนสมุดเขียนสมุดเขียนนะเอาเอามาก่อนเอามาก่อน
เอา ไปดู อี เอ็ม เอส ก่อนไปดู อี เอ็ม เอส ก่อนดู อี เอ็ม เอส ก่อนดูให้หน่อย
สามสี่
อุ้ยใครเดินใครเดินข้างกูไอ้สัตว์
สี่มีอะไรมั่งนะเราได้อะไรบ้างวะ
ได้
อี เอ็ม เอส กับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ได้ Writing กับไอ้นั่น
กับส
Spirit Box
ไอ้ spirit box เดี๋ยวกูถือกล้องไอ้
ผี มีแค่สามอย่างเท่านั้นแหละ Spirit Demon กับ Oni อะนะ
มันมันติดป่ะไอ้ป้องดูดิดูกล้องดิ
เฮียไม่เห็นเฮียเลย
มันติดป่ะมันติดป่ะ
ปิดไฟดินี่หยุดหยุดส่องไฟฉายหยุดส่องไฟฉายได้ไหมหยุดส่องไฟฉาย
ไอ้สัตว์
กูมองไม่เห็นหยุดส่องไฟฉายยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆไอ้ปอยอย่าส่องไฟฉาย
ไม่ส่องก็ไม่มองเลยไอ้เฮีย
ยืนนิ่งๆเออไม่เห็นนะเฮ้ยของตก
กูโลกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งให้กูอยู่ที่มืดๆเนี่ยไอ้สัตว์
เออ
ออกออกออกมาก่อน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 
เฮ้ยเฮ้ยของกิ้งเองไอสัตว์
ออกมาก่อนให้กูเห็นของกูเห็นของแม่งกระโดดไอ้เหี้ยกระโดดลงมาจากชั้นวางเลยสัตว์แม่งนั่งอยู่เฉยแม่งกระโดดดึงลงมา
เฮีย ไอ้ป้องมาดิไอ้ป้องให้พวกกูมา
ไอ้เหี้ยมันเป็น demon หรือเปล่าเนี่ยมัน freezing หรือเปล่าถ้า freezing นี่เป็น demon เลยนะ
ไม่ไม่อุณหภูมิไม่ต่ำ
ดู อี เอ็มเอส อะ
เดี๋ยวกูดูอีกรอบเดี๋ยวกูดูอีกรอบ
ก็ finger
ฮัลโหล
ไปดู fingerprint ก่อนแต่กูว่า
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่น่าใช่
อุ้ยเฮียตกใจ
อะไร มันทำอะไร
มันจะฮันกู
มันปิดประตู
ปิดประตูอัดหน้าเลยเหรอ
เออ ไม่คือกูไปฮัลโหลเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแล้วมันก็จะฮันกูไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูว่าไม่เป็น demon ไม่ก็ Oni ไม่ใช่สปิริตแน่ๆเลยเพราะว่าดูจากแกวแล้วมันดุขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยดุแบบดุยันหมาไอ้สัตว์แต่คืออยากรู้ว่า freezing หรือว่าไอ้นั่นแค่นั้นแหละ
ไม่ฟีด
เฮ้ย ไอ้เชี่ยมันเดินผ่านตรงนั้น
motion
motion กระดิก
มันเดินบ่อย
ฮัลโหล
หกจุดเจ็ด หกจุดเจ็ด
เฮ้ยเดินมันเดินมันเดินเดิน
สามจุดสี่
สามสี่ลบยัง
สี่
ฮัลโหล
ยังยัง
ถ้าลบแล้วบอกนะ
Where are you
ถ้าลงกูก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
เพราะว่าเป็น demon เว้ย
Where are you Where are you
เรียกเรียกมันดิเดวิดโรบินสัน
Where are you
สามจุดสาม
เดวิดโรบินสันดิปอ
มันต้อง ไอ้
What do you want อ่ะชื่ออะไรนะ
ไอ้ป้องมึงมากับกูเร็วไอ้เหี้ยมากันสามคน
มันชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรนะ
เดวิดโรบินสัน
เดวิดโรบินสัน เฮ้ยมันฮัลโหลแล้วปะ
กู
โอ้คุณซิฟิกอยู่ไหนคุณซิฟิกอยู่ไหนคุณซิฟิกอยู่ไหน
เดวิดโรบินสัน Hello
นี่กูอยู่นี่
Hello
หยิบมาก่อน
David Hello David Hello I love you David
เข้าไปข้างในนะเข้าไปข้างในนะ
David Hello How old are you เชี่ยมันตอบมันตอบรัวๆเลย
สามจุดหนึ่ง
เอาวัดดิ
สามจุดหนึ่งยังไม่ยังไม่ยัง ไม่
I love you David Do you love me
เอ้ยไป เอาปอไปหยิบปอไปหยิบ อี เอส มาให้หน่อย
ไงกูไปหยิบมา
กูถือคนที่อยู่
Do you love me
เดี๋ยวมึง sanity น้อยกันแล้วนะกูว่าน่าจะห้าสิบแหละ
โอ้ ไม่เป็นไรเฮียกูยืนอยู่ข้างนอกบ้าน
Show yourself
Do you love me Love me
พี่แต่ว่า
อุ้ยพี่มันเหยียบเกลือมันเหยียบเกลือข้างหน้ากู
เรา
เอออยู่ข้างหน้ากูเลย
เราก็เข้าไปในบ้านสิ
อ๋อน่าจะจังหวะเมื่อกี้แน่เลยที่มันเปิดประตูอัดหน้ากูอะกูได้ยินมันเลย
สามจุดแปดอะ
มันต้องติดลบอ่ะไอ้ท็อปมึงแค่ยังไม่อยู่ใกล้มันมากพอเอ้ย
ฮัลโหล
สาม
เหี้ย
เฮ้ยมันเดินผ่านอีก
จุดศูนย์
เดินผ่านเตอร์อีกแล้ว
แล้ว
สามจุดห้าไร้สาระกล้อง
Are you there? Are you demon? What is a demon high?
อุ้ย
When you feel my heat เฮ้ยเหี้ย
อุ้ย
ตัด
อะไรอะมึงเฮ้ย
เชี่ยตกใจ
เฮ้ย
เฮียอะไรกันเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยทำไม When you feel my heat look into my eye
มึงร้องร้องเพลงใส่มันดิ
ร้องเพลง Demon เลยมัน
Baby Shark Baby Shark ไม่ว่า Baby Shark
Demon โรบินสัน
เขามีแต่ปลัส
เซนทรัน
เขามีแต่ปลูสกระฉินตรัส
Fuck you going to kill me please
ตรีขลุกขมุกจุมขับปลิวสัมตรุยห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 ุยใครเดินใครเดินผ่านใครเดินผ่านฮัลโหลใส่กู
หกจุดหนึ่งสี่จุดแปด มึงไม่ถ่ายอ่ะ
ถ่ายไม่ทัน
ไอ้เหี้ยเราก็เก่งกับมันหน้าประตูน้อย
นี่ก็เก่งดีเฮียอยู่หน้าประตูอ่ะกลัวปะล่ะ
มัน มันมีเงาเดินผ่านเมื่อกี้
วางไว้ crucifix อะวางไว้หน้าประตู
Show yourself David David Do not hel- say hello to me.
เนี่ยแหละ
Please show yourself.
ไอ้ปอมึงปอมึงเหลือสี่สิบ
<laughs> บอกเลยกู
สี่สิบ
กูยืนค้ำอะ Hello David Hello
มึงไปคุยกับมันเยอะไงสามสิบเลยไอ้เหี้ย
Hello David
กูว่าแม่ง anger แน่นอน
Say hi to me bro David
สามจุดสามไอสัตว์ กูว่า
Please
อี เอ็ม เอฟ เอาตรงไว้ตรงนี้แม่งไม่ขึ้นว่ะไอปอมึงเอา
say hi
อี เอ็ม เอฟ ไปไว้ตรงนู้นดิ
อืมไอ้สัส
ตอนสุดท้ายเท่านั้นแหละเราไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร
เดวิดเดวิด
ไอป้องมึงมานี่ดิสัตว์มึงอยู่มึงต้องเหี้ยเลย
Hello
รู
เฮ้ยวิทยุเปิดเอ้ง Hello motherfucker
อ๋อกูรู้แล้วมันเป็นโอนี้แน่เลยมันบอกว่าเป็น people are nearly and have been seen moving object at great speed มันเคลื่อนย้ายวัตถุได้เร็วกูเห็นไอ้เหี้ยกระป๋องหรือเหี้ยอะไรแม่งกระโดดออกมาเลยสัตว์
จริงหรือเปล่า
กูว่าน่าจะเป็นโอนี้นะเว้ยเพื่อน
โอ้นี้คือ อี เอ็ม เอฟ level ห้าป่ะ
ใช่ใช่
นี่ไอปอไอปอจัดการดิ
ไปด้วยกันได้ไหม
ไปไปไปกูไปกับมึงเอง
กูหยิบของกูกูเตรียมมือให้ว่างก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ปอปอออกมาก่อนกูเองกูเข้าไปเองปอ
ไอ้ นี่
ปอปอมึงเหลือยี่สิบปอมึงออกไปเถอะ
นี่ ไอ้เหี้ยไฟก่อน
แล้วกูอ่ะ
อ่ะไอ้ท็อปมึงเหลือหกสิบ
ก็กูอยู่แต่หน้าบ้านน่ะกู
<laughs>
เหลือเจ็ดสิบ
รอเช็คอุณหภูมิหน้าบ้าน
เดี๋ยว
กูจะคุยกับมันให้เพื่อนไม่เป็นไร
กูว่ามันโอนี้แหละเพื่อนไป
ไป ไปเร็วไอ้ป้องมึง อี เอ็ม เอฟ
ไปด้วยกันไปด้วยกันให้หมดเลยเหี้ยไป
มันมันอยู่ตรง motion มันอยู่ตรง motion มันอยู่ตรง motion เมื่อกี้ไอ้ปอรอเตรียมถ่ายนะ
เออ
ไปปิดวิทยุก่อนดิ
กีกี
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
Do you love me
กูเตรียมอยู่
ไปไหนวะ
David
ไอ้ปอไม่ต้องเรียกแล้วมึงอะอยู่นอกบ้านมึงยังไม่ต้องเรียก
เดี๋ยวกูยืนค้ำประตูให้อยู่ป้องไม่ต้องห่วง
ยูอาร์ไซ
อ่าสัตว์มึงเรียกเองนะ Show yourself show yourself
ปิกาปู
เขาเป็นตะปลุด
ปิกาปู ปิกาปู
ไอ้มันไม่มาเลยวะท็อป
ปิกา
กูดู fingerprint ให้ไอ้เหี้ย
แต่ท็อปมึงเข้ามากับกูดิถ้ามัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยตกใจไม่หัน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 
เฮ้ย ฮันฮัน จะฮันจะฮัน
อันนี้
คุณเดียว crucifix อยู่ไหน
อยู่หน้าประตูเลย
กูไม่มั่นใจในการเอา crucifix ไว้หน้าประตู
นี่
I am the hundred
เอ้าไอ้เหี้ยโยน crucifix แล้วหายไปในพรมชิบหายแล้ว
อ้าว ไอสัตว์ผีแดกไปแล้ว
ไปหามา
มันจมเหี้ยมัน bug มันจมไปในพรมไอ้ท็อป
I am the hundred
ไปหามา
กูไม่อยู่แล้ว
I am the hundred
ไอ้ท็อปมันจมไปในพรมไอ้เหี้ย
Hey David
crucifix มันจมไปในพรม
I am the hundred David
ปิดไฟเก่งนะไอ้เหี้ย
ไอ้มันเป็นโอนี้ไอ้ท็อป
ไม่กูต้องรอถ่ายรูปตังอุ้ยมึงปิดเหรอ
ไม่ไม่เดวิด
ไม่ใช่ เดี๋ยว crucifix อะหายไอ้เหี้ยเอาไงต่อโอ้ย
สองเองมันไม่ใช่ดิ
เจ้ามีโยเซฟเราเหลืออะไรบ้างตอนตอน
มึงถือเทอร์โมมิเตอร์คนหนึ่งดิ
ตอนนี้เหลืออะไรบ้างวะ
ไอ้บอยเอ้ย
เฮ้ย
เสียงอยู่ข้างหน้า
ถ่ายไปก่อนนี่ไม่รู้ไม่เห็น
มึงถ่ายทำไมเนี่ยพี่หมดแล้ว
ฟิล์มกูยังไม่ได้ถ่ายเลย
หกหก thermo หกเองสามจุดหนึ่ง
ป้องเดินเข้าไปอย่างนี้เดี๋ยว
มันอยู่ชั้นสอง
ใช่เหรอ
เมื่อกี้มันเปิดปิดไฟชั้นสองอยู่น่ะโคมไฟยังเห็นปะเนี่ยโคมไฟมันติดติดดับดับอะมึงดูดิชั้นสองอะ
Are you there? Show yourself please. แต่กูอยู่ข้างนอก
เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์
กูเจอผีดุอะกูไม่ชอบเลยเจอผีดุเลย
เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์
เดวิดโรบินสัน make you angry kill me motherfucker
You are
เก่งจริง
you are the piece of shit bro
Close the door and
and kill someone bro kill the matter
ๆแอนคิวมึงไงสัตว์
kill the nigga the nigga guys
kill
คิวแม่งให้หมดเลยสัตว์
Hello
ข่วยออกมาดิสัตว์เย็ดแม่
ไอ้สัตว์ออกมาลูก
กลัววะล่ะเออมึงกลัวไหมมึงกลัวไหม
ข่วยออกมาดิเหี้ยข่วย
เดวิดเอ้า
เดวิดไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครปิดประตู ปิดทำไม
มันทันกูมันทันกู
เปิดแล้ว
อีเมลเท่าไหร่อีเมลเท่าไหร่
สี่สี่
มันแห่กูเหมือนกัน
ไหน
มันไม่แห่มึงเหรอกูอยู่กับมึงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยประตูปิด
เฮ้ย
เฮ้ย
ประตูปิด
เฮ้ยเหี้ยล็อกล็อก
มันจะ ฆ่ากูมันจะฆ่ากูช่วยด้วยช่วยด้วย
ถ่ายรูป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 
ไอ้เหี้ยกูจุกมึงถ่ายรูปมาดิอยู่หน้าหน้าต่างเนี่ย
ถ่ายรูป อุ้ยมาขีดหน้ากินหน้าต่างกินหน้าต่าง
กูจุกกูจุกอยู่กูจุกอยู่กูจุกอยู่
เร็ว เร็ว
เฮ้ยเหี้ยกูถ่ายไม่ติดรูปเลย
กูจุกอยู่กูจุก ไอ้เหี้ยติดโต๊ะติดโต๊ะติดโต๊ะ
กู
กูถ่ายไม่ติดสักรูปเลยกูถ่ายไม่ติดสักรูปเลยป้อ
ไอ้ป้องกูถ่ายไม่ติดสักอันเลยไอ้ป้องเป็นไงบ้าง
เอ้ยกูเจอศพกูเจอศพ
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ไอ้ป้อง
เดี๋ยว
เอ้า
กูยังไม่ตาย
ฮะ มึงไม่ตายได้ไงอะ ไอ้ปอม
กู กูรู้สึกกูเป็น
บ้องมึงไม่ตายได้ไงอ่ะ
กูเป็นด็อกเตอร์สเตรนจ์
มึงไม่ตายได้ไงอ่ะ
ไอ้ท็อป กูเห็นตัวกูอะ ศพกูอะกระเด็นแบบเอื้อออกจากร่างกูอะแล้วกูก็ยังเดินต่อได้
มึงมึงมึงดูนะมึงดูนะ
เฮ้ย
เนี่ยศพมึง
เชี่ยไม่ติด ไม่ไม่ติดสักรูปเลยไอ้ไอ้ไอ้ท็อป
เนี่ยเนี่ยศพมึง
กูขยายแยกเอามันละ
ไปถ่ายศพนี้ไอ้เหี้ยเผื่อติด
ไอ้ ทำไมกูไม่ตายวะเหี้ย
ไปไปกูเข้าไปด้วยเฮียไป
เออกูถ่ายแล้ว
โอเคไอ้เหี้ย
ติดไหม เออเจอ dead body ด้วยแต่มึงไม่ตายว่ะมึงเก่งนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งหักคอกูดังพลึด ไอ้
เฮ้ยทำไมมึงไม่ตาย
เดี๋ยวแฟนซิตี้มึงสามไอ้เหี้ยศูนย์ไอ้เหี้ยมึงผ่านแล้ว
อะไรนะ
quest ผ่านยัง
ดูซิตี้กูเป็นเข้าไปเข้าไปพิจารณา
ไอ้เหี้ย
ติดมั้ยเนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยสรุปกู
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยหนีเร็วหนีเร็วท็อปหนีเร็วท็อป
ไอ้ท็อป ท็อปเงียบไปนะ
ท็อปหนีไปเลยหนีไปเลย มันอยู่ใกล้เมื่อกี้มันอยู่หน้าประตูเลย
มันมันเดินขึ้นชั้นสองยัง
เชี่ย ยังยังยัง เดินเข้าไปในบ้านเปล่า
เลื่อนหันยังเลื่อนหันยัง
ยังยัง
ยังยัง
ท็อปมึงพูดมันจะรู้ว่ามึงอยู่ไหน ไอ้เหี้ยเห็นหน้าแต่ถ่ายไม่ได้ ยังอยู่ห้องครัวอยู่
อืมเดินแต่ห้องครัว
คุยอะไรสัตว์มองหน้าพ่อมาเย็ดแม่
อุ้ยเหี้ยตก ตกใจเหี้ย มันอยู่ไหนไหน
ไอ้ท็อปมาเร็วท็อป
เลื่อนหันแล้วเหรอ
เออ แล้วแต่ประตูไม่กูเปิดไม่ได้ไอ้เหี้ยกูตาย
เลิกแล้วเปิดประตูได้ปะ เปิดให้
มารับกูกูกูอยู่ชั้นสองกูอยู่ชั้นสอง
วิ่งวิ่งลงมาเลยท็อปวิ่งลงมาเลย
กูวิ่งอยู่กูนั่ง
ไอ้ปอเข้าไอ้ปอได้เข้าไปรับไอ้ปอมันจะทำให้ศัตรูผีมัน hunt บ่อยขึ้นเพราะไอ้ปอมัน sanity ศูนย์
มาแล้วมาแล้ว
แต่กูสงสัยอย่างหนึ่ง ทำไมเราถ่ายไม่ติดเลยวะ
ไม่ใช่กูถ่ายแบบ
ไอ้เหี้ยกดกันรัวๆเลยสัตว์
กูถ่ายแบบรัวๆนะย้ำมากเลยนะไม่ติดเลยเหี้ย
ทำไมกูรอดมากับพวกมึงได้เนี่ย
โอนี้เถอะกูขอร้องไอ้เหี้ย
โอ้นี้
เอ้ยได้
ไอ้บ้องมึงได้ตังค์เท่าไหร่
หกสิบสองไอ้เหี้ยเย็ดแม่
ได้ร้อยหนึ่งว่ะ
กูตายอ่ะ
<laughs> มึงตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยของกูแม่งโคตรแพงเลย
เหี้ยของ